การดำเนินงานคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ดีเด่นระดับอำเภอ ประเภทกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ทอผ้าพื้นเมืองหมู่ที่ ห้า บ้านปากทวยตำบลเวินพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ข้อมูลทั่วไป กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ทอผ้าพื้นเมืองหมู่ที่ ห้า บ้านปากทวย ที่ตั้งกลุ่มบ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลเวินพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สมาชิกมีทั้งหมด ห้า คน เงินทุนกลุ่มจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท รายชื่อสมาชิก หนึ่ง ประธานนางธีรกรชนะพจน์ สอง รองประธานนางชลดาพื้นชมพู สาม เหรัญญิกนางไพบูลย์วงพล สี่ เลขานุการนางดาราพรช่วยรักษา ห้า ประชาสัมพันธ์นางนภัสสรเพียมา การได้รับเงินสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครพนม ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ครั้งที่ สอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท รายได้เฉลี่ยของกลุ่มต่อปีจำนวน สองแสน บาท ระยะเวลาการส่งใช้คืนเงินยืม สอง ปีจำนวน สี่ งวด ผลงานในการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ เหตุผลในการขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน หนึ่ง มีความชำนาญในการทอผ้า สอง รวมตัวกันเพื่อสร้างความเข้มแข็ง สาม สามารถสร้างอำนาจต่อรองทางการตลาด มีการร่วมประชุมตามกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยพูดคุยแนะนำปรึกษาและหารือ เพื่อปรับปรุงกิจการของกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำทุกวัน และสรุปรายรับรายจ่ายทุกเดือน เพื่อให้ไม่เดือดร้อนตอนเก็บเงินมาชำระหนี้ เมื่อครบ หก เดือนทำให้ไม่มีปัญหาด้านการจัดส่งเงินกู้ มีการจัดจำหน่ายสินค้าร่วมกับหน่วยงานราชการ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มียอดสั่งซื้อสินค้าสั่งให้ผลิตสินค้าทุกเดือน ฝ่ายผลิตการตัดเย็บเสื้อผ้าและออกแบบผลิตภัณฑ์จำนวน สาม คนมีการออกแบบเสื้อผ้าให้ทันสมัย โดยนำผ้าพื้นเมืองมาออกแบบและตัดเย็บ ฝ่ายทอผ้า มีการกระจายผ้าตามเครือข่ายในหมู่บ้านและตำบลใกล้เคียง จำนวน หก คน ทำให้เกิดการสร้างงาน และสร้างรายได้ภายในชุมชน แผนกการตลาด จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง โดยมีการจำหน่ายผ้าที่หลากหลายรูปแบบ ผ้าขาวม้าผืนละ แปดสิบ บาท จำนวน สอง เมตร เสื้อผ้าสำเร็จรูปจากผ้าขาวม้า ราคา สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ บาท ผ้าพันคอผืนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงห้าร้อย บาท โดยได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม และจะมีรายได้ต่อเดือนเพิ่มมากขึ้น เมื่อถึงช่วงเทศกาลบุญประเพณี และวันสำคัญต่างๆ ผ้าทอลายขัดเม็ดละ สองร้อย บาท ถ้าแปรรูปเป็นเสื้อผ้าตัวละ สาม ร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาท จำหน่ายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น บาท มีการปันผลกำไรและประชุมทุกๆเดือน สมทบกองทุนร้อยละยี่สิบ สมทบประกันเสี่ยงร้อยละยี่สิบ สาธารณประโยชน์ร้อยละสิบ ปันผลสมาชิกร้อยละห้าสิบ ด้านการตลาด มีการจำหน่ายในชุมชน และร่วมกับหน่วยงานราชการ ได้ฝากสินค้าจำหน่ายตามสถานที่สำคัญ ผลสำเร็จที่ได้รับ เชิงปริมาณสามารถผลิตผ้าพื้นเมืองสำหรับจำหน่ายในรูปแบบต่างๆ ที่ยังไม่ได้มีการแปรรูป โดยเฉลี่ยจำหน่ายได้ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย ผืนต่อเดือน กลุ่มจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อเดือน การแปรรูปผ้าทอพื้นเมือง ทำให้เป็นที่ต้องการของลูกค้าเพิ่มมากขึ้น โดยเฉลี่ยจำหน่ายประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ตัวต่อเดือน กลุ่มจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เมื่อคำนวณรายได้สุทธิของเดือนแล้ว กลุ่มจะมีรายได้ต่อเดือนรวมทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่น บาท หรือ สองแสน บาทต่อปี ซึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว กลุ่มจะมีกำไรประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ได้ลงทะเบียน โอท็อป ให้พร้อมรับการพัฒนาต่อยอดต่อไป มีความรักความสามัคคีพร้อมกับทักษะในการบริหารจัดการกลุ่ม มอบทุนช่วยเหลือวัดในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้รวมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมนำหน้ากากผ้าที่ได้ตัดเย็บเพื่อบริจาคให้พระภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไป ปัญหาและอุปสรรค ในปัจจุบันการทอผ้าของกลุ่มประสบปัญหาต้นทุนมีราคาสูงขึ้นกว่าเดิม แนวทางการแก้ไขของกลุ่ม หนึ่ง เลือกตัดเย็บผ้าขาวม้ามากกว่า เพราะเป็นที่นิยมสามารถขายราคาได้ดีกว่า สอง เพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์ในโซเชียลมีเดีย สาม การปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงสัตว์ และแปรรูปอาหารเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สี่ เข้าร่วมฝึกอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ห้า ให้ความรู้เยาวชนคนในชุมชน หรือผู้ที่สนใจรักในการเรียนรู้ด้านการทอผ้า มีการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ ในการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมศึกษาดูงานเพิ่มพูนทักษะอาชีพการทอผ้า การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง กลุ่มได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร